ไปแล้วครับไปแล้วไม่ทันแล้ว
มีนะครับยืนยันว่าหน้านี้จะมีครับยืนยันมีแต่ไม่รู้ว่ามีสัญญาณชีพหรือไม่จะเป็นเคสดำหรือเป็นเคสเขียวหรือเป็นเคสเหลืองเลยเดี๋ยวมาดูกัน นะครับแต่เราภาวนาให้เป็นสัญญาณเคสเขียวนะครับคือมีสัญญาณชีพ ยกยกวางไม่ได้ อ่าเนี่ย อ่าเนี่ยนะครับนะครับวิศวกรมาดูแล้วเพราะว่าการทำงานค่อนข้างจะนะครับอันตรายทุกวินาทีนะครับ เออระวังด้วยครับผมขอบคุณครับ
กองบริการกบสองเก้า กองบริการกบสองเก้า
ทำไมเราต้องถ่ายรูปทำไมเราต้องไลฟ์สดนะครับเพื่อให้รู้ว่าการทำงานของเราทำกันจริงนะครับทำอยู่ในความปลอดภัย
ว่าไงว่าไงว่ามา สถานนครห้าแปดนะครับ โลก
นะครับเรามีหมวกเรามีถุงมือเราไม่มีใครมือเปล่า
แล้วก็
นะครับแล้วก็ที่ถ่ายรูปเนี่ยเก็บไว้นะครับเพราะว่า
เนื่องจาก
เราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับบอกตรงว่าประเทศไทยไม่เคย
เกิดได้
เจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวถึงตึกถล่มนะครับอย่างดีก็บ้านเรือนร้าวหรือว่า
ครับแสดงเพื่อให้
ไม่ไม่แรงแรงขนาดนี้นะครับ
ห้าแปดแล้วใช่ไหม ยังครับยังครับประกาศ
ยังครับยังครับสัญญาณชีพยังไม่มีวันนี้เรามา ใช้เรดาร์จับมันมีในหลุมนี่มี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 นะครับมีผู้
ห้าแปด
ผู้รับเหมาก็บอกว่ามีแน่นอนนะนี่ครับ
ห้าแปด ต่อ
อุปกรณ์เครื่องมือเรามีหมดนะครับเราไม่ได้ขาดแคลนอย่างที่ใครเขาร้องขอนะครับมีหมด
เพิ่มเพิ่มเติมห้านายที่เข้าไปเมื่อสักครู่นะไปเปิดทีมเฉยๆครับตอนนี้ออกมาแล้ว
จะตัดเหล็กจะอะไรนะครับเครนนะครับเข้ามาเยอะแยะหมดแต่พื้นที่เราไม่มี
โอเคครับครับครับ
พื้นที่เราไม่มีให้เครนเข้ามานะครับเราก็ต้อง แบ่งกันทำงานถ้าเครนตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเครนหรือเป็นรถแมคโครจะไหนเสียเราจะมีคนเข้าเข้ามาตลอดไม่ต้องกลัวนะครับเครื่องตัดนะครับเครื่องตัดไฟฟ้าเครื่อง เป็นคัตเตอร์ไอ้คัตเตอร์ตัดเหล็กนะครับแล้วก็เครื่องคีมตัดทาง
เอา
ทุกอย่างเรามีหมดนะครับเราไม่ต้องร้องขอนะครับไม่ว่าเป็นของปภของบริษัทไหนก็เข้ามาสนับสนุนคนไทยนะครับไม่ทิ้งกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับอย่า อย่าฉวยโอกาสอะไรนะก็แต่แล้วแต่กันนะครับอย่าฉวยโอกาสในการที่ว่าจะมาขอนู่นคนนี้ไม่เอานะครับนี่ครับมีมีอุปกรณ์มีไม่ต้องห่วงนะครับ
สองหกสี่เข้าไปประเมินหน้างานก่อนหกสี่เข้าไปประเมินหน้างานก่อน
มันไม่ได้ยุบครับเขาบอกมันยุบลงไปคนอยู่ผู้หญิงอยู่ประมาณชั้นสอง
เบื้องต้นรับแจ้งว่าตอนนี้เอาตะกร้าใส่เศษหินตะกร้าใส่เศษหินน่าจะห้อยเชือกอยู่
ชั้นสองผู้หญิงไม่ยอมโดดนะครับไม่กล้าโดดเอาง่ายๆเขาไม่กล้าโดดนะครับนะเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะพังลงมา
แล้วตอนนี้ปริมาณหินที่ตกออกไปน้ำหนักมันเยอะเหมือนจะดึงขึ้นไม่ได้ครับ
นะครับผู้ชายกล้าผู้หญิงไม่กล้าหัวหน้างานเล่าอันนี้หัวหน้างานเล่านะครับไม่กล้า นี่ครับ
หนึ่งสองเก้า สองสองหกสี่รับทราบแล้วแต่จะขอไปดูทีนึงเดี๋ยวจะขอทีเดียวเลย เอ่อแจ้งนครศรีมาสิบห้าครับจะได้ประเมินเรื่องการเบิกใช้อุปกรณ์ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรครับดราม่าอะไรก็แล้วแต่ว่าผมขี้เกียจฟังปล่อยครับ
อาดามโต๊ะโต๊ะโต๊ะไปทางไปทางพิเศษนะไปทางด้านล่างด้านข้าง
นะคนทำงานเขาทำอยู่นะครับใครจะว่าอะไรผมก็แล้วแต่ ผมไม่มีการรู้ดีผมไม่ได้รู้ดีอะไรผมก็ยืนห่างๆแล้วผมก็เล่าในสิ่งที่ผมเห็นนะครับอะไรที่ผมเห็นผมก็พูดไปนะครับ พูดไปเรื่อย อยากพูดก็พูดไปเรื่อยนะครับนะ ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเราไปบังคับเขาไม่ได้นะครับ เนี่ยอุปกรณ์เรามีหมดครับไม่ต้องห่วงนะครับในอันนี้คือเรื่องย่อยนะครับวางอยู่อีกบานนะครับโลกตัญญูอุปกรณ์เยอะแยะนะครับไม่ต้องห่วง นะครับอยู่ที่ว่าเอามาเยอะจะใช้อะไรแค่นั้นเองนะครับจะใช้กับหน้างานไหนให้ตรงจุดนะครับ เอามาตัดเหล็กอย่างเดียวนะครับอีกร้อยตัวก็ตัดไม่พอนะครับ อะไร ฮะ เออเหรอ ไปไป เอาไป นะครับ ลงมาเลย ทีละชิ้นก็ต้องทำครับ ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับกำลังใจเท่านั้นเป็นสิ่งสำคัญ นะครับเป็นกำลังใจทุกทำทุกวันนี้ต้องการกำลังใจเราไม่ต้องการอะไรเลย นะครับ บางคนปิดหน้าปิดตาคุณยังไม่รู้จักเขาเลยครับอย่างผมอยู่หลังกล้องบางคนก็ไม่รู้จักเพราะผมไม่เปิดหน้า นะครับเพราะผมไม่ต้องการให้ไม่ได้อยากดังนะครับอยากทำให้คนเห็นผมไลฟ์ให้ทุกคนเห็นว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นแบบไหนนะครับเราทำอยู่ในความถูกต้องไม่ใช่ตาสีตาสาโดดขึ้นมาก็ ไม่ใส่อะไรเลยมือเปล่าไปคุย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 หาไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมี นะครับอุปกรณ์ safety ตัวเองด้วยนะครับเราก็มีครอบครัวทุกคนมีครอบครัวหมดนะฮะ ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับเอาอะมีทีมมาคอย standby อีกนะครับผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนไม่ใช่ว่า จะเข้ามาโดยไม่มีความรู้นะครับก่อนจะเข้าประชุมไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนแล้วแต่ก็ต้องมาถามข้อมูลกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ